สวัสดีครับพี่น้องครับ ก่อนอื่น มาขอแสดงความดีใจกับผมนะครับพี่น้อง พี่น้องฮู้ว่าผมถูกจำกัดการสร้างรายได้มาทั้งหมดห้าเดือน แล้วก็บ่มีทางออกเลยว่าแล้วก็บ่มีคำตอบเลยว่าจะได้กลับมาบ่ ผมพยายามสอบถามกูรูผู้รู้นะครับ ผมบ่ไปผมจะบ่ไปเว้าชื่อเพิ่นนะครับว่า ผมถามผู้ใดไปแน่ นะครับ ผมทักแชทส่วนตัวไปถามทักแชทไอแดงไปถามสารพัด นะครับว่า ช่องที่ช่องเฟซนะครับที่ถูกจำกัดการสร้างรายได้ จะสามารถกลับคืนมาได้บ่และก็มีวิธีการแก้ไขกลับมาได้บ่ พี่น้องฮู้บ่ครับผมถามไป แต่ก็บ่มีคำตอบ ผ่านไปทั้งหมดห้าเดือนครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับกรกฎาสิงหากันยานี่เดือนตุลา และก็ต้นเดือนพฤศจิกาวันที่หกพฤศจิกาเมื่อกี้ พี่น้องครับ ช่องของผม Facebook บ้าน ช่องสวนสิบแสนสวนสิบแสนมูลสมบัติช่องนี้ ได้เครื่องมือกลับคืนมาหมดทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ผมมีวิธีแก้ ผมมีวิธีเฮ็ดผมเฮ็ดจังไดพี่น้องฟังต้องฟังครับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดบ่ได้ฟังคลิปนี้สิพลาดอย่างรุนแรงเลย <laughs> สิเว้าแล้วสิหาว่าคุย ผมถามเพิ่นไปนะครับบ่มีผู้ใดให้คำตอบได้ นะครับ หลายๆท่านนะครับ ผู้ติดตามเขาเจ้าเป็นล้าน เป็นแสนเป็นล้านพุ่นละ บ่มีผู้ใดให้คำตอบได้ พี่น้องฮู้บ่ครับผมอยู่ด้วยความอดทน ผมอยู่ด้วยความแบบ เห็นเพื่อนๆเห็นแฟนๆ เห็นทุกท่านนะครับมีรายได้ผมก็ดีใจแต่ว่าผมก็ต้องอดทนอดยิ้มไว้ เพราะว่าเจ้าของเคยมีเครื่องมือมีโฆษณาเข้า แต่ต้องมาเป็นผู้นั่งเบิงเฮ็ดคลิปฟรี พี่น้องบ่ครับพี่น้องฮู้บ่ครับผมเลี่ยนถือเลี่ยนผิดผมปิดโหมดมืออาชีพปุ๊บทันทีเลยด้วยความน้อยใจ ผมมีทางออกผมปิดโหมดมืออาชีพไปเลย ปิดไปได้ประมาณหนึ่งเดือนผมกลับมาเปิดใหม่เพื่อหวังว่ามันจะได้กลับขึ้นมา เปิดกลับมาได้อีกประมาณจักเดือนหนึ่ง ประมาณสองอาทิตย์ครับผมก็ปิดอีก เพราะว่ามันบ่มีวีแวว ช่องของคุณถูกจำกัดการสร้างรายได้ ช่องของสวนสิบแสนไม่ปฏิบัติตามกฎของ partner ช่องของสวนสิบแสน ถูก ระบบ เอ ไอ ได้ตรวจสอบแล้วว่า สร้าง ความรุนแรง อยู่ใน เนื้อหาข้อความ นะครับ ผมปิดไปสองรอบ แล้วผมก็มาเปิดอีก ครั้งที่สาม ก็ถามไป มีช่องช่องหนึ่งครับ ช่องนี้นะครับกับบ่ได้คำตอบที่ชัดเจนแต่น้องเขาบอกว่า พี่จ้าล่องไล่สดเด้อ น้องลินนะครับ ฟังให้ดีนะครับ พัชริน พัชริน แนะนำพี่จ้าว่าไล่สดเลยอ้ายว่าซั่น พี่ไล่สดไปเลยว่าซั่นผมไล่สดหาครั้งครับ วันหยุด วันเสาร์วันอาทิตย์ผมไล่ช่วงเช้า นะครับวันเหตุงานไล่ช่วงเช้ามื้อละสิบ สิบถึงยี่สิบนาทีบ่มีคนเบิ่งก็สร้างนะครับไล่อยู่สามรอบแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ไล่ก่อนเที่ยง เป็นประมาณเรียกหาครั้งนี่แหละครับ แล้วก็ข้อความที่แจ้งแดงๆนะครับเครื่องหมายตกใจแดงๆที่บอกว่าช่องของสวนสิบแสนถูกจำกัดการสร้างรายได้ไม่ปฏิบัติตามกฎของ partner เราผิดกฎชุมชนอย่างรุนแรง ได้เปลี่ยนแปลงไปครับ นะครับผมเบิ่งวิวัฒนาการในการเปลี่ยนแปลงไปหลังจากไลฟ์สดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไป ในทางที่ดีนะครับผมก็จำว่าได้ข้อความจะแจ้งมาบอกนะครับข้อความแจ้งมาว่า ช่องของสวนสิบแสน ละเมิดครั้งล่าสุดเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรง นะครับเกี่ยวกับความรุนแรง นะครับผมก็เข้าไปเบิ้งเป็นไล่ลบเบิ้งพี่น้องผมเป็นไล่ลบ หนึ่ง เฮ็ดกับเขา คั่วปลา ลบทิ้ง อันใดที่มันมีเลือดลบทิ้ง นี่แหละครับ เฮ็ดกับเขาวพวกปลาพวกเฮ็ดอิหยังถ้ามันมีเลือดลบออกเลยครับพี่น้องลบออกแล้วหลังจากนั้นก็มาไล่สดครับ วันที่หก ผ่านไปวันวันนี้วันที่เจ็ดตอนเช้านะครับช่วงเช้าพาแม่ยายไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาล ยามมื้อเช้าผมเลยเขามาเช็คเบิ่ง หลังบ้านครับเขาไปเบิ่งหลังบ้าน ปรากฏว่าเครื่องมือเลี้ยวสามารถกลับขึ้นมาสร้างรายได้ได้อีก พอจะผ่านไปอีกประมาณจะ ห้าถึงสิบนาทีนะครับ ได้รับเครื่องมือ stream มีโฆษณาเขาอีกครับพี่น้องผมมาดีใจคักแท้ดีใจนะผมในเปียงครับ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง ผมอยู่แบบกดดันอยู่แบบว่ามีทางออกว่ามีแปวว่ามีหยังผมยังบอกกับพี่น้องผู้ใดครับเบิ่งคลิปผมนะครับว่าถ้าเบิ่งจับตาเบิ่งช่องของจ่าจรูญได้กลับมาว่าถ้ากลับมาได้แสดงว่า คนคนนี้สามารถที่จะตอบคำถามทุกท่านได้ตอบมาเลยครับผมบอกตอนนี้มันอาจจะบอกไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าถามมาว่าเป็นยังไงแก้ไขยังไงถามมาเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะบ่ประมาทคือเก่านะครับ ผมจะทำคลิปให้มันใสสะอาด อันไหนที่ลงเพลงได้ก็จะเป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ สร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆ แล้วก็แฟนคลับเจ้าของ ก็จะกลับไปสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับสำคัญนะครับ ไปสร้างปฏิสัมพันธ์เข้าไปตอบคอมเมนต์เข้าไปอ่านคอมเมนต์เพื่อนนะครับ ตอบให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็บ่แม่นว่าตอบทุกคำถาม ตอบให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ มันยังเป็นมืออาชีพ <laughs> มันยังมืออาชีพ ผ่านทุกอย่างยังใจจะรุ่นเนี่ยมันยังมืออาชีพ ถือกักบริเวณอยู่ห้าเดือนยังมืออาชีพ ท่านใดที่ได้แล้วได้เงินแล้วดีใจนำว่าเป็นหยัง แต่ของใจรุ่นเกือบได้จังมาทันถึง บาทนี่สู่ต่อบาทนี่ครับ มาแล้วเด้อครับ มาแล้วครับ สวนสิบแสนกลับมาแล้วนะครับ พี่น้องขอบคุณนะครับกำลังแรงใจทุกท่านพี่น้องนะครับ แฟนๆทุกท่านที่ให้ความอุปการะคุณ ที่เขามาเยี่ยมมาชมมาเบิงช่องแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์นะครับ ผมก็พยายามจะกลับไปตอบกลับไปเบิ้งกลับไปเยี่ยมพี่น้องทุกทุกช่องนะครับด้วยความเต็มใจด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี ผมก็จะไปเบิ้งพี่น้องคือเก่าครับ ปฏิสัมพันธ์สำคัญที่สุดเฮาต้องแบ่งใจแบ่งใจแบบใดอันนี้มันขมอันใดที่มันเฮาบ่มักเฮาก็เบิ้งครับเบิ้งไปเลยครับ เบิ้งไปอย่าไปแยก อย่าไปแยกว่าเป็นจังซั่นอย่าไปแยกว่าเป็นจังซี่เฮารักแฟนคลับเท่าๆกันนะครับบ่แม่นว่าผู้นี้ผู้งามผู้นี้ผีร้ายผู้นั้นไปแยกไม่ได้ เราต้องเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเข้าไปตอบคอมเมนต์คอมเมนต์ที่มันสร้างสรรค์นั่นแหละสุดยอดที่สุดครับพี่น้องเอ๋ยคอมเมนต์ที่มันสร้างสรรค์เว้ายาวๆคือยังเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ครับเป็นกันเองคอมเมนต์ที่มันเป็นกันเองมันจะสุดยอดมากๆนะครับ เอาเว้ายาวแล้วครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งอ่าต่อไปว่ามันจะเป็นแบบใดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ